ไม่ ไม่ได้ถ่ายนานบางที กว่าจะลง เอ๊ะมันต้องเข้าอะไรเนี่ย
เข้าไปใน YouTube
ไม่ตอนนั่นแหละวันเราไม่ได้ทำนานแล้ว
แล้วก็กด
ไม่คล่องแล้ว คือไม่ได้ทำนี่คือไม่ไม่ทำแบบเป็นเดือนเลยนะ ตอนนั้นงงเลยอ่ะ ต้องกดอะไรวะ CapCut CapCut แบบมันมันอัพโปรแกรมใหม่ใช่ไหมเอ๊ะมันเข้าหน้าไหนอีกบางทีอะดูอะ
ตัด
ไม่ได้ทำนานนะ นี่องค์อิงกำลัง ถ่ายรูปครับ
เขตนี้ไปบอวินกิโลถึงสองร้อย ไม่ถึงนะชลบุรีบอวินชลบุรีใช่ไหมไอ้บอวินอยู่ระยอง
เขต เขต คาบเกี่ยวกัน ไอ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  โรบินสันนะอยู่ชลบุรี ไอบิ๊กซีอยู่ระยอง
แกไปสองที่อ่ะ
มันอยู่ติดกันมันห่างกันไม่ถึงสิบโล มันเป็นถนนเหมือนกับ คนละฟากถนนนะคนละจังหวัดแล้ว สัก
ตรงนี้ก็ไปบอวินต่อ
ไปชลบุรีมันก็จากนี่นะ ก็ร้อยไอ
เดี๋ยวขึ้นทางด่วนแป๊บเดียว
ร้อยร้อยประมาณร้อยยี่สิบละอ่าชลบุรีนะนั่นไปก็น่าจะประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบโลอ่ะ
อาจจะแจกบัตรแล้วนะคนมาเข้าคิวแล้ว
ใช่
นู่นน่ะ พูดดีเสียงโอเค
กำลังมา
มาเยอะมาเยอะ
มีโอกาสแวะๆมาก็ทำครับถ้าเกิดว่าจะมาปักหลักทำเลยไม่ไม่ได้เพราะว่าหน้างานก็งานข่าวเยอะเหมือนกันก็จะเป็นแบบจังหวะแบบเคลียร์ข่าวเสร็จแล้ว
เป็นเป็นข่าวอะไรนะ
ข่าวเศรษฐกิจครับข่าวเศรษฐกิจเศรษฐกิจการเมือง
ผมตามทุกทุกอะไรนะ
เราก็ทำข่าวเศรษฐกิจวันนี้ก็ไปทำเกี่ยวกับรถไฟฟ้าที่สุดมาก็เสร็จแล้วก็เคลียร์งานแล้วก็ แวบๆมาบอกบอกว่าจะมาทำธุระ
โอเคครับ ตอนนี้ก็ แจกแล้วครับแจกตั๋วแล้วครับแม่เฟิร์นนะครับแจกแล้วครับตอนนี้ ไปดูนะครับบรรยากาศนะครับ บัตร นี่ครับ ผมแจกก็ฉีกไม่ทันแล้วครับ ไม่ไม่ไม่ได้ดูฟรีอย่างเดียวนะครับมีของอีกป้า มีแจกของด้วย
แตกเหรอ
แต่ก็รับครับไม่เป็นไรครับ
ได้ยังคะ
มันคืออะไรครับ
เซรั่มทาผิวค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวไปใช้ผิดประเภท
ตัวหนังฟรีนะลูก แล้วสี่โมงครึ่งจ้า
ธรรมดา อ่ะ กลัวจะไม่ได้อยู่ดู สี่โมงครึ่งอ่ะ หกโมงหกโมงอ่ะ ยังมียังมีโอกาสอีกเยอะ อันนี้ให้อันนี้เขาไปก่อนเราไม่ได้ แม่เฟิร์นแจกนะครับไม่ได้แจกแต่ตัวหนังนะครับ แจกเซรั่มบำรุงผิวด้วยนะครับ
ถ่ายรูปกับน้องได้นะ
ขอรวบรวมหน่อยนะครับนักแสดง